บทที่ 8 ราตรีสังหาร วิกาลประมาณยามสอง ลมเหนือกระโชกเบาๆ แม้กระโชกไม่รุนแรง แต่ยังหนาวเย็นเสียดกระดูก ในความมืดปรากฏเงาร่างสายหนึ่ง พุ่งปราดไปยังนอกเมืองด้านทิศใต้ดุจสายฟ้า หลังเงาร่างสีขาวเป็นเงาดำสองสาย พุ่งตามติดโดยกระชั้นชิด พอออกจากตัวเมือง ลงใต้ประมาณ10 ลี้ เห็นเป็นดงไม้แถบหนึ่ง ยามนั้นหน้าดงไม้ยืนเรียงรายด้วยเงาดำหกสาย มองแต่ไกลคล้ายวิญญาณผู้ร้ายก็มีปาน เงาร่างสีขาวที่โลดแล่นนำหน้า เห็นพวกมันแต่ไกล ดังนั้นมุกกายเล็กน้อย สาดพุ่งลงที่เบื้องหน้าพวกมันดุจดาวตก เงาร่างสีขาวคือ เสื้อขาวทวงวิญญาณนักศึกษาหน้ายกตวนปิง เงาดำที่ติดตามหลังคือบ่อเมียและโง่เกียงเกียง บ่อเมียพอบรรลุถึง กวาดตาสำรวจมองตลบหนึ่ง เห็นเงาดำหน้าดงไม้ล้วนเป็นชายฉกรรจ์ชุดรัดกุม สีหน้าบูดบึ้งดุร้ายตาวาวับเป็นประกายจำนวน6 คน ได้ยินเสื้อขาวทวงวิญญาณกล่าวว่า ท่านทั้งหลายคือหกอำมหิตคักซัวหรือ ชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ผู้หนึ่งสืบเท้าออกมาหนึ่งก้าวตวาดว่า เป็นพวกเราหกผู้กล้าคักซัว เด็กน้อยคือเสื้อขาวทวงวิญญาณหรือ ชายฉกรรจ์ที่เอ่ยปาก เป็นพี่ใหญ่หกอำมหิต ฉายาผู้ทรงพลังชื่อใต้กัง ชายฉกรรจ์ที่ด้านหลังทั้งห้า ล้วนเป็นคนในหกอำมหิตคักสัว ประกอบด้วยอันดับสอง ดาวผ่านพิภพจิวจื้อเก่า อันดับสาม ยมทูตนินเบ้แม่ อันดับที่สี่วิบัติน้อยอวงเพ่งหลัง อันดับห้า ไทยสวยกลุ่มกลิ่ม อ้วงเหม็งหงี ซึ่งเป็นต้นเหตุกรณีพิพาทครั้งนี้ และอันดับหก เทียมของเบ้งเนี่ยปุกห่วม เสื้อขาวทวงวิญญาณผงกศีรษะกล่าวว่า มิผิด เราเสียวเอี้ยรุดมาตามนัด ยามนั้นเทียมของเบ้งเนี่ยปุกห่วม พลันสือกายออกมา ชี้มือไปยังป้อเมียและโง่เกียงเกียงที่ยืนอยู่ด้านข้างกล่าวว่า พวกมันเล่าเป็นผู้ช่วยที่ท่านนัดแนะมาหรือ พวกมันเป็นสหายที่ข้าพเจ้าเพิ่งพบ ดังนั้นติดตามมาชมดูเหตุการณ์ ผู้ทรงพลังชื่อใต้กังแค่นเสียงดังฮะกล่าวว่า ท่านหากทราบสถานการณ์ก็จะได้สอดมือยุ่งเกี่ยว ไม่เช่นนั้นต้องประสบเคราะห์กรรมด้วย เสื้อขาวธงวิญญาณยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านไม่ต้องข่มขู่ผู้คนไป ยังคงสะสางเรื่องของพวกเราเถอะ ผู้ทรงพลังเชิญใต้กังถลึงตาใสกล่าวว่า เด็กน้อยคราก่อนเจ้าเคยทำร้ายเล่าโง่พวกเราใช่หรือไม่ เสื้อขาวธงวิญญาณกล่าวว่าเล่าโง่พวกท่านข่มเหงรังแกสตรีอ่อนแอ ข้าเจ้าผ่านทางไป จึงลงมือสั่งสอนมันแต่ทั้งนี้เพราะคำนึงถึงหลักมุทิตาของฟ้า จึงไม่ทำร้ายมันถึงแก่ชีวิต ผู้ทรงพลังกล่าวว่า เหลวไหล เด็กน้อยเจ้าบังอาจทำร้ายคนของหกผู้กล้าคักสัว ทราบผลสุดท้ายหรือไม่ ผลสุดท้ายอย่างไรกันหรือ เด็กน้อยต้องชดใช้ด้วยชีวิต เสื้อขาวธงวิญญาณกล่าวอย่างเฉยชา เราเสียวเอี้ยเมื่อกล้ารุดมายินดีน้อมสนองทุกประการ พวกท่านมีฝีมือใดก็ทุ่มเทใช้อย่างเต็มที่ ผู้ทรงพลังชื่อใต้กังแค่นหัวร่อเหลียวมองน้องร่วมสาบานทั้งห้าตวาดว่า ชักอาวุธบุก ในเสียงตวาดได้ยินเสียงเกลียวกราว หกอำมหิตพากันปลดแส้เหล็กกล้า ยาวเจ็ดเสียจากวางเอว กระจายรายล้อมเข้าหาเสื้อขาวธงวิญญาณ บ่อเมียไม่อาจสะกดกลั้นใจเสือไปตวาดว่า พวกท่านคิดฉายพวกมากกลุ่มโมรุมหรือ ผู้ทรงพลังชื่อใต้กังกวาดตามายังบ่อเมียเสยยิ้มกล่าวว่า ชื่อตัวเยี่ยตักเตือนพวกเจ้าแล้ว เด็กน้อยยังคิดสอดมือเข้ามาอีกหรือ บ่อเมียกล่าวเสียงเย็นชา พวกท่านหากสะสางบัญชีด้วยความยุติธรรม ข้าพเจ้าเป็นสักขีพยานอยู่ด้านข้าง หากพวกท่านคิดฉายพวกมากเข้ากลุ่มโมรุม ข้าพเจ้าต้องสอดมือเข้ายุ่งเกี่ยวผู้ทรงพลังชื่อใต้กังตวาดสั่งว่า พวกเจ้าแบ่งกำลังไปจัดการมัน หยุดเล็กน้อยจึงสั่งต่อ เล่าโง่เล่าลักลงมือพลางตวัดแส้เหล็กกล้า จี้ใส่ทรงอกเสื้อขาวธงวิญญาณอย่างหักโหม เสื้อขาวธงวิญญาณขยับกายวูบพลิ้วกายดุจสายลม ปล่อยให้ปลายแส้เฉียดผ่านข้างกายไป แต่ไทสัวกลุ่มกริมอ้วงเมงหงี และเทียมของเบ้งเนี่ยปลุกห่วม หวดแส้เหล็กกลุ่มจู่โจมมาทางซ้ายมือ ขณะเดียวกันดาวผ่านพิภพจิวจื้อเก่า จมทูตดำเป้แม่ วิบัติน้อยอ้วงเพ่งหลัง รายล้อมเข้าหาบ่อเมีย แส้เหล็กกล้าสามเส้นแยกย้ายจู่โจมใส่จุดสำคัญบนร่างบ่อเมียดุจประกายไฟ บ่อเมียแค่นเสียงอย่างเย็นชา สลับเท้าหลบเลี่ยง สลับฝ่ามือตีโต้ไป ดังนั้นคนทั้งแปดแบ่งเป็นสองกลุ่ม เปิดฉากต่อสู้อย่างดุเดือดบ่อเมียทางหนึ่งหลบหลีกแส้ของสามในหกอำมหิต ทางหนึ่งชำเลืองมองการต่อสู้ระหว่างเสื้อขาวทวงวิญญาณ กับสามอำมหิตที่หลงเหลือ เห็นผู้ทรงพลังและพวกทั้งสามผนึกรวมกำลัง หวดแส้เหล็กกล้าเป็นเงาแส้แน่นขนาด ดุดขุนเขา จู่โจมใส่เสื้อขาวทวงวิญญาณ ด้วยกระบวนท่าดุดันอำมหิต แต่เสื้อขาวทวงวิญญาณเยือกเย็นไม่ลนลาน พลิ้วไปมาอยู่ท่ามกลางเงาแส้สลับซับซ้อน บัดเดียวซ้ายบัดเดียวขวา หลบหลีกกระบวนท่าของศัตรูอย่างคล่องแคล่วสวยงาม บ่อเมียลอบพงกศีรษะชมเชยคำหนึ่งในใจ คนผู้นี้ท่าร่างคล่องแคล่วปราดเปรียวดูท่าผู้ทรงพลังและพวกยากทำร้ายมันได้ ยามนั้นดาวผ่านพิภพยมทูตดำ และวิบัติน้อยพากันเร่งเรากระบวนท่า เงาแทรกไขว้สลับซับซ้อน โหมจู่โจมใส่บ่อเมียอย่างดุร้าย แต่ต่อให้พวกมันจู่โจมอย่างดุร้ายเกรี้ยวกราดปานใด ยังไม่อาจกระทบบ่อเมียแม้แต่ชายเสื้อ โง่เกียงเกียง ชมดูการต่อสู้ระหว่างเสื้อขาวทวงวิญญาณ และสามอำมหิต ชั่วขณะก็เปือนหน้ามายังวงต่อสู้ระหว่างบ่อเมียกับอีกสามอำมหิต นี่เป็นครั้งสองซึ่งนางเห็นบ่อเมีย ชายท่าร่างและเพลงฝ่ามือ รู้สึกท่าของบ่อเมียคืนนี้ เปรียบกับตอนต่อสู้กับสามในสี่กระบี่เทียนสัว อย่างลึกล้ำพิสดารยิ่งกว่า แสดงแน่ชัดพลังฝีมือบ่อเมียรุดหน้าตลอดเวลา ทุกครั้งที่ต่อสู้กับผู้คน พลังฝีมือจะรุดหน้าเพิ่มพูนขึ้นอีกชั้นหนึ่ง จวบจนถึงขั้นสุดยอด ทันใดหัวนึกถึงธงกันพิษล่าวิญญาณของบ่อเมียต้องคำนึงขึ้น ไม่ทราบกระบวนท่าธงของเขารุดหน้าขึ้นหรือไม่ เราใหญ่ไม่กระตุ้นเตือนเขาใช้ออกอีกครั้ง พอได้คิดร้องเสียงเจ้ยแจ้ว บ่อเมีย ท่านใหญ่ไม่ชักอาวุธให้พวกมันทดลองรับกระบวนท่าดู เพิ่งขาดคำ ได้ยินบ่อเมียกูร้องดังกังวาน ขยับกายด้วยท่าร่าง แยกประกายทะลวงเงา หลบรอดจากเงาแท่ โผล่พุ่งกายขึ้นสู่ท้องฟ้า เมื่อร่างบ่อเมียพุ่งขึ้นสูง5-6 วา ค่อยพลิ้วละเลี้ยวลงมา ก็ร่างพอตกถึงพื้น มือขวาเพิ่มธงสามเหลี่ยมสีทองแวววาวผืนหนึ่งเสื้อขาวทวงวิญญาณชำเลืองมองมา พอเห็นธงกันพิษล่าวิญญาณพลันฉุกใจคิด บ่อเมียพอเห็นยืนหยัดมั่น ตวาดว่า ธงผืนนี้เป็นอาวุธเราเสียวเอี้ย ขอเพียงพวกท่านรับได้สามกระบวนท่า จะปล่อยปลาละเว้นพวกท่าน ไม่ทันขาดคำ ดาวผ่านพิภพทั้งสามพากันตวาดก้อง ควงแส้ทั้งสามเส้นจู่โจมใส่บ่อเมียเป็นจุดเดียว บ่อเมียยืนแน่วนิ่งกับที่ไม่หลบหลีกอีก จวบจนแส้เหล็กกล้าทั้งสามเส้นใกล้จู่โจมถึง ค่อยสะบัดธงวิเศษด้วยท่าพายุร้ายก่อตัว ปากตวาดสำทับว่าปล่อยมือ แส้เหล็กกล้าทั้งสามเส้น จู่โจมมาอย่างหนักหน่วงปานใด บ่อเมียกลับกวาดธงเข้าปะทะ นับว่าขวัญกล้าบังอาจนัก หาทราบไปว่าท่าพายุร้ายก่อตัวนี้ เป็นหนึ่งใน8กระบวนท่าธงลมหวน อานุภาพเกรี้ยวกราดรุนแรงยิ่ง แส้เหล็กกล้าและกระแสธง พอปะทะได้ยินเสียงเกลียวกราว เงาแส้ปลิวกระจาย3 ใน 6อำมหิตถูกกระแทกง่ามมือขวาฉีกขาด แส้เหล็กกล้าหลุดกระเด็นจากมือ เลือดลมในกายพลุ่งพล่านปั่นป่วน แส้เหล็กกล้าของ3 ใน 6อำมหิตเพิ่งหลุดจากมือ บ่อเมียก็ขยับธงวิเศษใช้ตามติดด้วยท่าพายุม้วนเมฆา กวาดจู่โจมใส่สามอำมหิตรอบกาย ดาวผ่านพิภพและพวกทั้งสาม ถูกกระบวนท่าพายุร้ายก่อตัว กระแทกบอบช้ำภายในอยู่แล้ว พอเห็นท่าพายุม้วนเมฆาล้วนไม่อาจต้านรับได้ ได้ยินเสียงแผ่ร้องติดต่อกัน เงาคนปลิวกระเด็น ลำโลหิตฉีดกระจาย ดาวผ่านพิภพยมมาทูตดำ และวิบัติน้อยถูกกระแทกกระเด็นไปคนละทิศทาง ชีพจรหัวใจขาดสะบั้น กลากโลหิตสิ้นใจจนหมดสิ้น ผู้ทรงพลังและพวกทั้งสาม พอฟังเสียงแผ่ร้องของพี่น้องร่วมสาบาน ล้วนแตกตื่นจนควันนีดีฟอกระบวนท่าสับสนรวนเร เสื้อขาวทรงวิญญาณเห็นเช่นนั้น กล่าวเสียงกังวาน พวกท่านก็ทิ้งชีวิตไว้ที่นี้เถอะ ในเสียงกระราว สะบัดฟาดฝ่ามือทั้งสอง บังเกิดเป็นมรสุมพลังปั่นป่วนเข้าใส่ไทยสวยกลุ่มกลิ่มและเทียมของเบ้งทางซ้ายขวาไทยสวยกลุ่มกลิ่มและเทียมของเบ้ง ไม่ทันระงับควันอันแตกตื่นพลังฝ่ามือพอทะลักถึงไม่อาจหลบหลีกรอดพ้น ล้วนถูกวาดใส่อย่างถนัดถนีแผ่ร้องโหยหวนยาวนานเปลียวละเลี้ยวไปสองสามวากลากโลหิตเสียชีวิต ผู้ทรงพลังใต้กังเห็นพี่น้องทั้งห้าล้วนตายหมดสิ้น ไหนเลยกล้าอยู่สืบต่อ หันกายวิ่งหลบหนี ยามนั้นบ่อเมีย เพิ่งปลิดชีวิตดาวผ่านพิภพทั้งสาม พอเห็นผู้ทรงพลังคิดหลบหนีต้องตวาดว่าโจรร้ายหนีไปที่ใด สะกิดเท้าลอยตัวขึ้นร่างคล้ายห่อเหินเดินเวหา เลี้ยวลงขวางหน้าผู้ทรงพลัง ผู้ทรงพลังกำลังวิ่งหลบหนี เห็นเงาคนขวางหน้าก็ไม่เพ่งพิจารณาว่าเป็นผู้ใด ตวาดก้องร้องขึ้นกราดฟาดฝ่ามือทั้งสองใส่ มันร่างสูงใหญ่มีพละกำลังกล้าแข็ง ฝ่ามือนี้ลงมืออย่างเสี่ยงชีวิตจึงหนักหน่วงปานพเนินเหล็ก แต่บ่เมียรับกำลังภายในคนละหลายสิบปี จากสามสุดยอดบุลิม ไหนเลยเห็นฝ่ามือนี้อยู่ในสายตา ยกมือขวารับฝ่ามือมันไว้ได้ยินเสียงโครมใหญ่ผู้ทรงพลังเผชิญพลังกระแทกสะท้อนอย่างรุนแรง ลมหายใจเอิดอัดขาดห่วง แพ้ร้องเพียงคำเดียวก็ปลิวกระเด็นไป ดุจว่าวขาดปาน ร่วงฟาดลงอย่างที่ห่างไป45 วา กระอักโลหิตล้มตายลง หกอำมหิตคักสัวยกกำลังมาทั้งหกคน คิดไม่ถึงตายใต้เงื้อมือบ่อเมีย และเสื้อขาวทวงวิญญาณจนหมดสิ้น โง่เกียงเกียงเห็นฉะนั้น ขณะเจ้าโหร้องชมเชย บ่อเมียคล้ายพบเห็นอันใด เพ่งตาวาวับไปยังพุ่มไม้อยู่ห่าง10 วากล่าวเสียงกังวาน ในดงไม้เป็นยอดคนสารทิศใด ขอเชิญปรากฏกาย เสียงขาดคำหลังพุ่มไม้ปรากฏหลวงจินชรา เข้าหน้าเมตตาการุณ สีหน้าแดงเปล่งปลั่ง ครองจีวรสีเทาหลวมกว้างรูปหนึ่งเดินออกมาหลวงจินชราเดินถึงเบื้องหน้า บ่อเมียประนมมือทั้งสอง ส่งเสียงสรรเสริญพระคุณว่า อมิตตพุทธ ประสกน้อยมีพลังฝีมือสูงเยี่ยม นับเป็นอัจฉริยะของบุลิมเพียงแต่ เอ่ยถึงตอนนี้หลุบตาเล็กน้อยก้ำเกลืนคำพูดไว้บ่เมียดูจากลักษณะท่าทีของหลวงจีนชรา แสดงว่าเป็นบรรพชิตสูงศักดิ์รีบสำรวมตนกล่าวอย่างนอบน้อม เล่าเสี่ยงสือ ชมเชยเกินไปผู้น้อยละอายไม่กล้ารับเพียงแต่อันใด ขอเล่าเสียงสือแนะนำสั่งสอน หลวงจีนชลากล่าวช้าๆ อาตมาทราบว่าประสกน้อยแบกความแค้นลึกล้ำ แต่คิดน้อมเตือน ทั้งคิดขอร้องประสกน้อย คำนึงถึงหลักมุทิตาของสถาบันสงฆ์ อภัยคนได้โปรดอภัย อย่าได้พ่ออาถรรพ์การฆ่าฟันเกินไป ประสกน้อยสามารถรับปากอาตมาหรือไม่ บ่เมียสถานใจเล็กน้อยคำนึงว่า หลวงจีนชาราทราบได้อย่างไรว่า เราแบกความแค้นลึกล้ำ หลวงจีนชราถอนใจเบาๆกล่าวว่าครั้งกระโน้นผู้ที่ทำร้ายบิดามารดาท่านมีจำนวนร้อย แต่คนเหล่านั้นสามารถบอกได้ว่าเป็นศัตรูของท่าน และสามารถบอกว่าไม่ใช่ บ่อเมียกล่าวว่าเพราะเหตุใดหรือ หลวงจีนชรากล่าวว่า อาตมาก็ไม่ทราบรายละเอียดข้อเท็จจริง ภายหน้าประสกน้อยจะเข้าใจเอง ประสกน้อยมีอาถรรพ์การฆ่าฟัน และบาปรักลึกล้ำที่สุดในรอบร้อยปีนี้ อาตมาขอน้อมเตือนประสกน้อยระวัง ทุกเรื่องราวใคร่ครวญให้ดี แล้วค่อยกระทำ คำพูดอาตมายุติแต่เพียงนี้ภายหน้ามีวาสนาย่อมได้พบกันใหม่กล่าวจบโบกสะบัดแขนจีวรบังเกิดเป็นกระแสลมเบาๆร่างก็พลิ้วหายไป10 วา บ่อเมียรีบร้องว่า เล่าเสี่ยงเสือโปรดชะงักเท้า หลวงจิตชลาคล้ายไม่ได้ยิน กระทั่งศีรษะก็ไม่เหลียวกลับพลิ้วกายจากไป บ่อเมียขณะจะติดตามไป พลันได้ยินเสียงหลวงจินชราดังขึ้นที่ข้างหูอย่างแผ่วเบาว่า ประสกน้อย หากจดจำคำพูดอาตมาในคืนนี้ ภายหน้าจะได้รับการยกย่องจากบุริม ไม่เช่นนั้นจะเป็นจอมอสูรที่ตกเป็นเป้าไล่ล่าฆ่าของส่วนรวม ระหว่างธรรมะและอาธรรม ประสกตกลงเลือกเฟ้นเอง ที่แท้หลวงจีนชรา ใช้วิชาลมปราณถ่ายทอดเสียง กล่าวกับพ่อเมีย จากนั้นใช้วิธีเดียวกันให้เสื้อขาวทวงวิญญาณทราบแต่เพียงผู้เดียว แต่คำพูดของหลวงจีนชราว่ากล่าวจนเสื้อขาวทวงวิญญาณ หน้าแดงวุบแตกตื่นตระหนกยิ่ง ควรทราบว่าเสื้อขาวทวงวิญญาณ ท่องยุทธจักรปีเศษ ยังไม่มีผู้ใดล่วงรู้ศักดิ์ศรีแท้จริงของมัน ในเลยไม่สร้างความเตือนตระหนกแก่มัน เสื้อขาวทวงวิญญาณคำนึงในใจว่าหลวงจีนชารานี้ที่แท้เป็นใคร ยามนั้นบ่อเมียยืนเสื่องซึมเศร้า เมื่อมองทิศทางหลวงจีนชาราจากไป จิตใจบ่อเมียตอนนี้สับสนวุ่นวายยิ่ง เต็มไปด้วยความรู้สึกขัดแย้งกัน ระหว่างความแค้นกับอโหสิกรรมธรรมะและอธรรม กำลังหักล้างกันอย่างรุนแรงเสื้อขาวทองวิญญาณก็ใช้สายตาที่หมกมุ่นกังวล จับจ้องมองบ่อเมียครุ่นคิดในใจ หลวงจินชราพยายามให้เราทัดทานเขา อย่าได้พออาถรรพ์การฆ่าฟันเกินไป แต่เราจะทัดทานได้อย่างไร โง่เกียงเกียงเห็นบ่อเมียและเสื้อขาวทวงวิญญาณ ล้วนยืนเสื่องซึมเศร้าคล้ายมีความในใจใด เนิ่นนานยังไม่เอ่ยปาก ต้องขมวดคิ้วร้องเสียงเจ้ยแจ้ว นี่พวกท่านคิดอะไรแต่เตรียมยื่นอยู่ที่นี้จนฟ้าสว่างหรือ บ่อเมียและเสื้อขาวทวงวิญญาณล้วนอุทานดังอา สถานจากผวังครุ่นคิด เสื้อขาวทวงวิญญาณสืบเท้าเข้ามา ประสานมือต่อบ่อเมียกล่าวว่า บ่อเมียเฮียมีพลังฝีมือกล้าแข็งแกร่งกล้า ผู้น้องคืนนี้ได้เปิดหูเปิดตา บ่อเมียประสานมือตอบกล่าวว่าตวนเฮียชมเชยเกินไป ท่านมีพลังฝีมือเข้มแข็ง เป็นที่นับถือเลื่อมใสของผู้น้องนัก เสื้อขาวทวงวิญญาณยิ้มเล็กน้อยจากนั้นกล่าวอย่างจริงจัง บ่อเมียเฮีย ผู้น้องมีคำพูดประโยคหนึ่ง ไม่ทราบท่านตำหนิว่าอุกอาจไปหรือไม่ บ่อเมียกล่าวว่าตวนเฮียมีคำพูดใด โปรดบอกมาตรงๆผู้น้องนับถือเลื่อมใสบ่อเมียเฮีย คิดสาบานเป็นพี่น้องกับบ่อเมียเฮียไม่ทราบท่าน เอ่ยถึงตอนนี้กล้ำกลืนคำพูดไว้ เพ่งตามองบ่อเมียเป็นเชิงคอคำตอบ บ่อเมียลิงโลดยิ่งพงกศีรษะกล่าวว่าประเสริฐแท้ตวนเฮียให้เกียรติป่านนี้ ผู้น้องไหนเลยไม่ทำตามคำสั่งโง่เกียงเกียงหัวร่อเสียงเกียแจ้วกล่าวว่า นี่ประเสริฐยิ่งและประจวบเหมาะยิ่ง พวกเราพอดีมีสามคนเท่ากับเล่าปีกวนอูและเตียวหุยในสามก๊ก บ่อเมียและเสื้อขาวทวงวิญญาณพอฟัง พากันหัวร่อออกมา จบบทที่8